คนดีก็ชอบแก้ไขก็แก้ไขเจ้าของนี่แหละถ้าพูดถึงนะคนดีชอบแก้ไขแก้ไขเจ้าของ เราไม่ดีตรงไหนจะปรับจะปรุงจะเปลี่ยนจะแปลงตนเราแก้ย่นย่อมาก็ไม่มีอะไรสามบ่อ ด้วยกายวาจากายเราก็นำมาถ้าพูดนะว่าอยู่ในกรอบขอบเขตเหตุผลของเราชาวพุทธเอามีศีลห้า ไม่นำกายผิดศีลห้า
คนดีชอบแก้ไขแก้ไขเจ้าของ
ห้าประการนี่
เราไม่ดีตรงไหนจะปรับ
ถ้าเราละเมิด
จะเปลี่ยนจะแปลงตรงไหนเราแก้ย่นย่อมาก็ไม่มีอะไรสามบอก
รั้วห้าประการก็เป็นทุกข์ใหญ่ เราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท
ด้วยกายวาจา กายเราก็นำ
เราละเมิด
ถ้าพูดว่าในกรอบขอบเขตเหตุผลของเราชาวพุทธเอามีศีลห้า
รั้วห้าประการห้าประการคือรั้วป้องกันความชั่ว
ไม่นำกายผิดศีลห้า
เราอย่าละเมิดเวละ
ห้าประการ
เวละเวละคือเว้นความหมายแปลให้พวกเราฟังง่าย
ถ้าเราละเมิด รั้วห้าประการก็เป็นทุกข์ใหญ่ เราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท
ๆถ้าเราใส่ใจสีลังโลเกอนุตตโรศีลเป็นเยี่ยมในโลก
เราละเมิด
ศีลห้าประการ
รั้วห้าประการห้าประการคือรั้วป้องกันความชั่ว
ห้าประการเราตั้งใจรักษาศีลศีลก็รักษาเราทุกใหญ่ห้าประการ
เราอย่าละเมิดเวละเวละเวละคือเว้นความหมาย
ก็ไม่เกิดขึ้นกับเรา ถ้าพูดถึงวิถีความเป็นอยู่ประจำวันในชีวิตของเรานะ
แปลให้พวกเราฟังง่ายๆ
ทุกท่านทุกคนนั่นแหละศึกษาแล้วก็ฟังเอาไว้นี่เราดีเรารักษาศีลเรารักษาศีลห้า
ถ้าเราใส่ใจสีลังโลเกอนุตตโรศีลเป็นเยี่ยมในโลก
ทุกใหญ่ห้าประการที่จะเกิดขึ้นกับเราก็ไม่เกิดขึ้น
ศีลห้าประการ ห้าประการเราตั้งใจรักษาศีลศีลก็รักษาเราทุกใหญ่ห้าประการ
ทำไมพระพุทธองค์ถึงนำ หลักศีลห้าเข้ามาอยู่ในพระศาสนาแต่ตามจริงศีลห้ามีประจำอยู่ในโลกนี้อยู่แล้ว
ก็ไม่เกิดขึ้นกับเรา ถ้าพูดถึงวิถีความเป็นอยู่ประจำวันในชีวิตของเรานะ ทุกท่านทุกคนนั่นแหละศึกษาแล้วก็ฟังเอาไว้นี่เราดีเรารักษาศีลเรารักษาศีลห้า
พราหมณ์เขาก็มีศีลห้า พูดถึงศาสนาพราหมณ์เมื่อก่อนนะ
ทุกใหญ่ห้าประการที่จะเกิดขึ้นกับเราก็ไม่เกิดขึ้น
ทุกใหญ่ห้าประการก็ไม่มีใครอยากประสบพบเจอแต่ถ้าเราล่วงละเมิดล่ะ
ทำไมพระพุทธองค์ถึงนำ
มันระเบิดขึ้นที่นี่นะ
หลักศีลห้าเข้ามาอยู่ในพระศาสนา
เราทำกรรมอะไรเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท
แต่ตามจริงศีลห้ามีประจำอยู่ในโลกนี้อยู่แล้ว
เราไปกินเหล้าเหล้ามันก็เมาเราก็เสียเงินเสียทองเผาผลาญร่างกายเราไงเผาผลาญร่างกาย
พราหมณ์เขาก็มีศีลห้า
เงินทองก็เสียแล้วก็เกิดเสียสติ
แค่ห้าประการก็ไม่มีใครอยาก
แล้วก็ลุกลามทีนี้ลามไปที่อื่น
แต่ถ้าเราล่วงละเมิดล่ะ
คนไม่มีสติลุกลาม
มันระเบิดขึ้นทีนี้
ไปผิดลูกผิดเมียเขาไปลักของเขา
เราทำกรรมมาได้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท
ถ้าเป็นบ้านเราก็ไปเอานั่นมาฆ่าเอามากับมาแก้มก็ว่ากันไปแต่ไม่ว่าเขาดอกแต่พูดเทียบเคียงให้ฟัง
เราไปกินเหล้าเหล้ามันก็เมาเราก็เสียเงินเสียทองเผาผลาญร่างกายเราไงเผาผลาญร่างกาย
อันนี้สำหรับเราชาวพุทธ
เงินทองก็เสียแล้วก็เกิดเสียสติ
ผู้จะหยุดความทุกข์
แล้วก็ลุกลามทีนี้ลามไปที่อื่น
ศีล ห้าก็เลยใครรักษานะ
คนไม่มีสติลุกลาม ไปผิดลูกผิดเมียเขา
ก็จะได้รับผลได้รับประโยชน์ของผู้ที่รักษา
ไปรักของเขา แต่ถ้าเป็นบ้านเราก็ไปเอานั้นมาฆ่าเอามากลับมาแก้มก็ว่ากันไปแต่ไม่ว่าเขาดอกแต่พูดเทียบเคียงให้ฟัง
เรารักษาศีลศีลก็รักษาเรา พระพุทธองค์ของเรานี้ ท่าน
อันนี้สำหรับเราชาวพุทธ
ประกาศศีลห้าข้อแห่งความเจริญขณะเดียวกันพระพุทธองค์ก็
ผู้จะหยุดความทุกข์ ศีล
เอาพรหมวิหารประกบเหมือนกัน
ห้าก็เลยใครรักษานะ
เมตตากรุณามุทิตา
ก็จะได้รับผลได้รับประโยชน์ของผู้ที่รักษา
อุเบกขาอยู่ ในตรงนี้เหมือนกัน
เรารักษาศีลศีลก็รักษาเรา
คำพระพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
พระพุทธองค์ของเรานี้ ท่าน
ท่านก็เลยทุกอย่างท่านแสดงแต่ขณะเดียวกัน
ประกาศศีลห้าข้อแห่งความเจริญขณะเดียวกันพระพุทธองค์ก็
พรหมวิหารก็ต้องประกบ
เอาพรหมวิหารประกบเหมือนกัน
กำกับบทธรรมนั้นเหมือนกันถ้าพูดถึงเนื้อแท้
เมตตากรุณามุทิตา
ในที่อาจารย์สัมผัสตัวอาจารย์เป็นอย่างนั้น
อุเบกขา อยู่ในตรงนี้เหมือนกัน คำพระพุทธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ศีล ห้าประการ ทุกใหญ่ห้าประการก็ไม่แล้วไม่เกิดขึ้นกับเราเราก็สบายไปแล้วในขั้นนั้น
ท่านก็เลย ทุกอย่างท่านแสดง แต่ขณะเดียวกันพรหมวิหารก็ต้องประกบ
แต่พูดถึงองค์หลวงปู่มั่น
กำกับบทธรรมนั้นๆเหมือนกันถ้าพูดถึงเนื้อแท้ในที่อาจารย์สัมผัสตัวอาจารย์เป็นอย่าง
ทำดีถูกดีนั้นมีค่าทำดีถูกเวลาค่ามหันทำดีถูกบุคคลผลอนันต์ทำดีด้วยความหมั่นนั้นได้ดีเราทำดีเราเลยต้องมีปัญญาไง
ศีล ห้าประการ ทุกใหญ่ห้าประการก็ไม่แล้วไม่เกิดขึ้นกับเราเราก็สบายไปแล้วในขั้นนั้น
มีปัญญาแยกแยะถ้าคนเราจะทำนาก็ต้องเลือกทำเลดีๆไง
แต่พูดถึงองค์หลวงปู่มั่น
เราต้องเลือกทำเลดีๆนาดีๆก็ต้องเอาใช้ข้าวปลูกแบบดีๆไง
ทำดีถูกดีนั้นมีค่าทำดีถูกเวลาค่ามหันทำดีถูกบุคคลผลอนันต์พวกเราก็ให้
เราก็ต้องได้กระทำบำเพ็ญแต่ละวันแต่ละวัน ทำดีด้วยความหมั่นนั้นได้ดีเราทำดีเราเลยต้องมีปัญญาไง มีปัญญาแยกแยะถ้าคนเราจะทำนาก็ต้องเลือกทำเลดีๆไง เราต้องเลือกทำเลดีๆนาดีๆก็ต้องเอาใช้ข้าวปลูกแบบดีๆไง